กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะพาไปแนะนำ skill สำหรับนักแข่ง คือตัวหน้าที่เล่นนักแข่งเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเล่น skill เซตนี้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าจะไม่มีซานิคือในแข่งกับใน rank เนี่ยมันจะต่างกันคือในแข่งเนี่ยเขาจะเล่นใบ คือมันต้องมี skill ที่กันใบก็คือ skill นี้โจเซฟคือนักแข่งเนี่ยจะเล่น skill เซตนี้เลยแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องเล่นโจเซฟเพราะว่าใน rank เนี่ยมันไม่มีใบนะครับผมซึ่ง skill ที่เอามา combo กับทัศยะได้ดีเนี่ยก็คือซานินะครับผมนะแล้วก็สิ่งสำคัญในวันนี้เนี่ยก็คือเดกิ เวลาพันยาเนี่ยจะเปิดจุดให้เราคือถ้าเราอยู่ใกล้ศัตรูและศัตรูพันยาเนี่ยปุ๊บมันจะขึ้นจุดส้มๆส้มๆส้มๆคือเราเนี่ยจะใช้จังหวะนั้นน่ะกดทัศยะเข้าไปชาร์จแบบนักแข่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแล้วก็มาใช้ให้ทุกคนเนี่ยดูนะครับทุกคนปะเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าที่ทุกคนได้ดูเนี่ยจะเป็นคลังแสงที่มีน้ำแข็งอยู่นะครับผมนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าผมลงคลิปใหม่ๆเลยเนี่ยเวลาผมไปบราซิลเนี่ยคนดูอาจจะไม่มีคลิปดูนะผมก็เลยให้คนดูเนี่ยดูคลิปเก่าๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ไปรับชมนะครับ
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ย
อ๋อครับ
มันมาไงวะ ดาวหนึ่ง อยู่ๆก็มาเฉย มีไอ้ดับชาร์จ เลยแล้วกัน
Double kill.
มีตัวไกลซ้ายมือหินอะเห็นปะ ซ้ายมือข้างล่าง
ไม่เห็นตัวจริงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ไปตรงนั้น
โอ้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 
อ๋อโดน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 
120จะดาว เก็บแล้ว ดาวละสวย
Triple kill.
ไอตัวนี้มันตายเถอะ
เข้าวงฟ้าก็ได้นะ ไปดักเอาของ พวกจับพวกอะไร ขึ้นรถขึ้นรถรอ
ไปตรงนั้น
มีตัววิ่งข้างหน้ามัน
ยาวเอาคิดเอา กลางวง วงยาว
Quadra kill.
ซ้ายก็มีนะตัวหนึ่งเมื่อกี้นะ
แล้วมันอยู่แน่
ซ้ายมาแล้ว
เฮ้ยตัวใกล้ตัวใกล้
ซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว ดาวดาวดาว
เจ็บมาก
โอ้ วิ่งไปละ
เฮ้ย
เดี๋ยวชุบได้ปะ
ฮะ
Team Wipeout.
เออ
โอ้ยตัวนั้นไม่ตายได้ยังไง
ขอบคุณนะ
ข้างบนน่ะเน็ต
บน ปั๊มเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้มาไหม ตัวนี้ดาว
ตัวพี่ตายยัง
สวยสวย ดาวแล้วดาวบนแล้ว
ตัวนี้ชุบตัวนี้ชุบ ดาวอีกรอบ
Rampage.
สาม
Killing spree.
เปิดล่า
วิ่งลงมาแล้ว
เหรอ
วิ่งลงแล้ว อยู่หินด้วย
เฮ้ยบ้านไม้ข้างบนนี้ บ้านไม้ SW
เจอกันครับ
กิลคูดาวอยู่
ข้างบนมีข้างบนข้างบน
ตัวใกล้กับเรา
วางประตูวาร์ปแล้ว
Killing spree.
เฮ้ย ยิงดีๆเถอะ
เฮ้ยพี่ซ้ายมี
Killing spree.
ยาว
Killing spree.
โอ้ตานี้แม่งยิงฟรีจัด12 คิวแล้ว
ผมยังไม่ได้สักคิวเลย
ยิงได้หมดเลย ยิงฟรีอยู่คนเดียว
เดี๋ยวผมรีเกมแป๊บนึงนะพี่เกมมันแหลก
ได้ครับ
นี่มีตัวลงใหม่เด็ดข้างหน้านี่ขับรถอยู่เนี่ยอยู่รถเนี่ย
เรา
Killing spree.
ไปเอาตัวมาร์กกันดีกว่า ตัวมาร์ก นี่น่าจะไม่ใช่หนึ่ง มีใครรอดต้องลงก่อน ดาว
Killing spree.
มีตัวไกลอีก 130
ตรงไหนอะหินเหรอ
อยู่หินไปว่าแดงอ่ะ
โหแล้วเราแบบว่าใจตรงกันจัด
เหี้ยสูงเยอะ ไอ้ซ้ายมี
หินเล็กตัวหนึ่งอะ
ยังอยู่ใช่ปะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
นี่กูมาเหนือเลยกูขึ้นนี่เลย เฮ้ยมันเข้าไปบ้านหลังนู้น ดาววัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่น
ตัวยืนวงเอ้ยมีตัวชุบหมู่ของวางหมู่บ้านวะ ยิงกับใครอะ ดาวบ้าเบอร์สี่
Killing spree.
เอ้าว่าแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ยคิดว่ามันถอยละ กดชุบหน่อย นั่งเก็บของอยู่ ตอนแรกก็ไม่ยิงด้วยนะ เนียนด้วย เฮ้ยอ๋อนึกว่า VS ไอ้สัตว์ ก่อนชุบหน่อยก่อน มันน่าจะมาเข้าวิวทะเลนี่แหละมั้งเอ้ยมีคนจะมาหากรอ่ะมันตั้งไอ้ วงชุบอ่ะ แม่งเจอแบบขี้แค้นหน่อยแล้วกันนะตัวเนี้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
รถไฟไหนวะอ้าวยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
โอ้โหลาชูอีกเหี้ยนะ
เจอกันหน่อย โอ้โหมันถอยวะ อยากขึ้นรถสปอร์ตเหรอ เฮ้ยมึงจะถอยไปไหนเฮ้ยวงนะเว้ยน้อง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อ๋อมันถอยเข้าตู้มันชุบหมดเลย สวยจัด นี่ไง
เป็นตัวไกลอะ
ใช่ไหม ไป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  โอ้โหวงยังไกล จ้า แขนนี้มันต้องชำระครับทุกคน มันบ่ชำระมันบ่ได้มันต้องเอาคืน แต่ลืมเก็บปืนไกลมาว่ะ ไม่ใช่อัพ สมาด็อกสมาด็อก
ชุดใดระวัง
ขอของหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่น บัม ปั๊มยาดิ ปั๊มเลย เฮ้ยทำไมไม่ปั๊มอ่ะ ปั๊มดิ
เอ้า ชุด
Killing spree.
เกาะหายเลย
ขอบคุณนะ
เฮ้ยวัยรุ่นทางนั้นไม่ไหวเหรอ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไปไป
โอเค
ผมพูดอยู่ตั้งนานผมลืมเปิดไมค์
เยี่ยมไปเลย
ว่าไม่ได้ยินเสียงใครหรอ
อยู่ข้างบนไอ้ข้างบนอ่ะพี่ประมาณสามตัว
ได้เหรออยากได้โบกเลยนะ ข้างบน3ตัวเหรอฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่
ใช่พี่
ถ้างั้นตรงนี้2อ่ะลงกันเป็น5พอดี ปิดได้นะข้างบนอ่ะ เดี๋ยวช่วยไอ้ตัวนี้น่าจะนานอยู่ กำลังเข้าวง3ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
เอ้าใคร ไอ้ยิงจากไหนวะ
ผมเห็นสามแล้วผมเห็นสาม
เอ้าโดนยิงจากไหนวะ
ยิงกันแล้ว
เหี้ยกำลังซื้อของเลย
อยู่บนหัวว่ะ สไน
พี่ยิงข้างล่างได้นะพี่
ไหน
ไอ้ตรงเพื่อนอ่ะได้ไหม
อ๋อ ยิงไม่ได้ว่ะติดไอ้บอลว่ะ ให้มันชาร์จแล้ว โคโน่ สวย ข้างบนนี้เหลืออีก2ตัว ครบได้ปะ เดี๋ยวค้ำให้ อยู่ชิดหน้านี้เลย
มันยิงกันวะ
พี่เจ็บเจ็บเจ็บเข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว
หรือตีเดียวกันวะ
ไอ้วอลม่วงเนี่ยที่เดียวกันกับตรงจุด
เออ ไอ้ฟ้าไอ้วฟ้า
ตาย
เอ้ยกับชิดเอ็กซ์มันไม่มีจะชิดผม
มึงปั๊มดิ ไปเลยแหละ ปั๊มดิ ปั๊ม
Team Wipeout.
ตัวเดียวไปเหรียญเลยเนี่ย20 คิว
มันไปฝั่งนู้น นี่ไง มึงปั๊มดิมึงปั๊มมึงก็โดนเลยแหละ นี่เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเกมที่1ที่ผมเล่นให้ดูก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะคือเราแค่ยิงให้ศัตรูเนี่ยเจ็บแล้วก็รอจังหวะเขาปั๊มยาเวลาเขาปั๊มยาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ4วิถ้ารอมัน2วิเนี่ยยามันจะประมาณครึ่งหนึ่งถ้ารอตรงนั้นเนี่ยศัตรูเขาเนี่ยจะลังเลแล้วว่าจะยิงหรือว่าจะพันต่อนะครับก็จะได้เปรียบไปในตรงนั้นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเกมที่2กันเลยนะครับว่าผมจะทำได้ดีแค่ไหนสำหรับการใช้เดกินะครับผม
ข้างในอย่างเยอะเลยพี่
ลั่นเลยลั่นเลยลั่นเลยมาแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
Skill cooldown อยู่
เอ้ารีบซ้ำเหลือเกินพี่เอ้ย
ฝั่งนี้หมดไปแล้วเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยมีอีกตัวนึง
กระโดดอยู่ด้านบนนะพี่
ข้างในโดน100มันน่าจะต้องปั๊มยา ปั๊มละ
Double kill.
พี่เดช
Team Wipeout.
อืม
ให้แบบบั้มบั้มล่วง ข้างบนเหรอมันอยู่บนหลังคาเหรอ ให้บอกหลังคาหลังคา ให้แบบเบิ่มเบิ่ม คือใครปั๊มยาจุดส้มหน้าเรานี่คือโดนหมด
Hitless mission accepted.
ไม่เหลือเงาแน่นอน มันอยู่บ้านเขียวนะ เขียวเล็ก
วิ่งแล้วเด็ดบ้านไหมอะ
ปั๊มยาเหรอครับอ้วน ปั๊มยาเหรออ้วนปั๊มยาเหรออ้วนไม่ตาย โทษ
ดาวดาว
มีอีกนะ
ขอบคุณนะ
ตู้สองตู้
ไหม
อ๋อลืมเปิดใหม่ เฮ้ยเท้าขึ้น
พี่หน้าผมตัวนึง
ต้นไม้ สวย
ดาวดาว
Hitless mission accepted.
มาแล้ว
มาสามพี่ใครจะเล่น
บอกเอ้ยสองตัวปะวะตัวเดียวนี่หว่า ไม่โผล่เลยวะ
เก็บเราเด็ด
ลบนิด101
Dominating.
ไปอูเรือดีกว่า อูเรืออูเรือ เรียนคุณ DETBUU 7ช่องของคุณละเมิดลิขสิทธิ์รายการ ESL Thailand Free Fire เรามีโทษปรับ 300,000 เรียบร้อยกูตายหมดตัวพอดี <laughs>
หมายที่ดีคือหมายหัว
ตัวโดดไปไปหาพี่อ่ะตัวหนึ่ง
เฮ้ย
โหมด
ตัวโดดไปตัวหนึ่ง
สองตัวสองตัวสองตัว
ไป <coughs>
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ไปบ้านเรา
ขอของหน่อย
ไปแล้วเด็ด
ดักตู้มันก่อน
เนี่ยลงไปแล้ว
หนีลงเนินว่ะ เอ้ยเอาตัวขวาหน่อยนะเดี๋ยวเอาตัวเนินให้
ขอบคุณนะ
โอ้มันหนีหัวซุกหัวซุนเลย
เอาหลังมา
โอ้เอาลงเนินให้หน่อยได้ปะ
ไปดิ
ดาวฝั่งนี้ดาวเหลือลงแล้วตัวท้าย ตามไปพี่หนุ่มไปเลย
Rampage.
เหลือข้างหลังใช่ป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่
ตรงนั้นอะตรงแถวกรอะ
น่าจะออกแล้ว
เนิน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 ไปเลย
ออกแล้ววะ
ซ้ายอ่ะหันไปซ้ายหน่อยก่อน
นู่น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 ตายตายตาย
นู่นนู่นวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
จะตายปะ
ใช่ใช่ เอา
สวย ฮ่าฮ่า โดนไปดิมาเอ้ยอักไม่ค่อยโหดเลยวะเอ้ยบนหลังคามี
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
ดาวโอ้ทำไมยิงแรงจังวะ พอทักว่าไม่โหดปุ๊บ มันนิ่งๆเลยหรือมันไม่มีของ
Spree.
เอามัว
เท้าขึ้นอีกเท้าขึ้นอีก
ตรงแท่นดีดอ่ะ
ซ้ายมี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขึ้นมาใช้ชีวิตก่อน
ขอบคุณนะ
ตรงแท่นดีดกี่ตัวพี่
ตัวหนึ่งจะไปแล้วจะขึ้นแล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ดีแล้วดีแล้ว
ไปแล้ว
อ๋ออ๋อโอเคพี่
เอ้ยมาอีกตัว
เอานี่ไง
มีตัว
อุ้ยร้อยกว่า
ล่างบ้านล่างบ้านมีตัว
พี่
เนี่ยตัวล่างบ้านนี่แหละมันไปแล้วเนี่ย มันสองตัวเมื่อกี้ เฮ้ยมีเสียง Free Fire ด้วย
ดีดไปนู่น
เหียนจัดเหียนจัด ใต้บ้านใต้บ้าน
ขอของหน่อย
ปั๊มยาอยู่ ดาวหนึ่ง ใต้สุดเลย เจ็บ
เก็บมาก
เกาะฟ้าหายแล้วอ่ะ ดาว
Killing spree.
โอ้โห กดดันคู่ต่อสู้แบบ 100% ที่เรามีจุดส้มไง จะปั๊มก็ปั๊มไม่ได้ จะอยู่ก็อยู่ไม่รอด
อ่าพี่เดชไอจุดส้มเวลาพันทำตัวครับว่ามันเวลาพี่พันยา มัน
พี่ตัวลงสองตัวตัวลงสอง
ไม่สะดุด
ตรงไหนวะ
ตายตัวหนึ่ง ตายเจ็บ
ร้อยบาทเดี๋ยวไปเอาเองไปเอา
เฮ้ยมันเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นจุดส้มแต่มันปั๊มยา สวย
ซ้ายเจ็บ
หมดแล้วใช่ไหม
ตัวขวาหนึ่งพี่
เก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปหอนาฬิกาแล้ว เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
อ๋อผมถามว่าพี่ทำไงรู้ครับว่าเขาเอาตัว
อะไรนะ
เอาเครื่องดีด
อะไรนะ
ทำยังไงพี่ถึงรู้ได้ครับว่า ศัตรูเอาตัวพันยาไปจุดนะครับ
ไม่เราเอามาไง
มันขึ้นจุดส้มไง
เราเอามาแล้วถ้าเขาพันมันก็จะจุดส้มขึ้นไงถ้ามันอยู่ใกล้ๆ
ไม่ใช่พี่ถ้าสมมติว่าเขามาอย่างเงี้ยครับ
เขาเอามาเหรอมันก็จะขึ้นอยู่ตรงหลอดเลือดเราอ่ะมันจะขึ้นเหมือน skill อ่ะลองกดสูบกดอะไรดูดิมันจะขึ้นตรงนั้นแหละ มันจะเป็นรูปหมาป่า
ตัวเต็มเลย
มันเพิ่งลงนะนี่
ครับ
วิ่งแล้วน่าจะเข้าบ้านเนี่ยโดเรมอนเนี่ยเท้าขึ้นแล้วดิ
เอ้าตัวซ้ายยิง
เพื่อน เฮ้ย โหไอ้เชี่ยล็อกขา สวย ดาวดาว
ดาว ไป
ซ้ำให้หน่อย คิง
Killing spree.
มีอ๋อนิกาตัวหนึ่ง แค่พี่หนุ่มก็พอไหม
เอาพี่เบอร์สี่ตรงไหนพี่
ดาว เฮ้ยบ้านเหลืองยาวอ่ะขับรถอ่ะ
มีตัวขับรถมา
Spree.
ยิงเลย
ขับผ่านหน้าเราเลย เฮ้ยมันลงเฉยเอ้า ขวามันยิงใคร
เอา
ต้องปั่นกล่องต้องปั่นกล่อง
อยู่บนบ้านวะใช่ปะ
ขอบคุณนะ
ใต้เท้า
อยู่ใต้บันไดอะเดี๋ยว
บันได
Killing spree.
ไอเยอะเลยนะอุ้ย
หมดหมด
นะ อยู่ตรงเพื่อนอะ บนบ้าน ไม่ตาย ผมก็เลี้ยงไม่ค่อยจะโต เฮ้ยอย่าเจาะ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  โอ้ไม่ทันละ มันจะปาระเบิดช่องนี้พอดี
อีกแล้ว โอ้
แล้ว
เจ็บ
Killing spree.
พี่บนบ้านแม่มดขวาตัวหนึ่ง ตรง ผม
ต้องใช้ฟาร์มัสดีกว่าว่ะวูดไม่ค่อยถนัดเลยว่ะวันนี้ไม่ใช่ทางของเรา มีแท่นดีดหรือมีประตูวาร์ปไหมพี่
ไม่มีเลย
ดาวดาวดาวบนบ้านฟ้าขาวดาว พี่ชุบคิงเดี๋ยวผมชุบก่อน
ตัวผม ตัวผมได้
ขอบคุณนะ
น่าจะชุบกันเหมือนกันมั้งบนบ้าน หรือไอ้วอลสกิลก็ไม่รู้เฮ้ยมาว่ะ
เอาพี่มาแล้ว
เชดแม่งชิดเลยว่ะ ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่เหลี่ยมปาก
ขึ้นแล้วขึ้นข้างบนแล้ว
ขวาขวาขวาพี่
Wipe out.
พี่ราชาโคโน่เอาไว้น้อง สิ่งใครมีแท่นดีดไหมตอนเนี้ย
ไม่มีเลย
อยู่ข้างตัวหนึ่งเห็นอยู่แบบ
เฮ้ย
ยังซื้อได้หรือเปล่าวะ
ไม่ได้แล้วพี่
ไม่จะซื้ออันนี้ซื้อตัว
อ๋อ
ซื้อสักอย่างที่มันสามารถ พาเราโดยไม่ต้องวิ่ง นี่ใต้สะพาน โอ้โห
อืม
สี่โทษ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 
โหแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ
หายเลย
ล่วงเลยอ่ะ มันน่าจะดุ้งเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยแบบหายเลยอ่ะยิงสองคนอ่ะ เนี่ย หายเลย
Spree.
ซิ่ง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  น่าจะเต็นท์กับ โดม
ไอ้หลังตัวนึงว่ะ
ไป ตรงนี้
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไปหาเลยลูกส้มมาแน่นอน เฮ้ยยิงไม่ตาย
นะ
อะไร
ดาวพี่
เอาหน้าผมเลยนี่
ดาววงพี่ดาววงดาววงดาววงไปเลย
รอหลังก็นะ
ดาวจะดาวตรงหน้าผมจะดาว
สวย เฮ้ยมาไงวะ สวย
เอา
ตัวสุดท้ายอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ขอของหน่อย
แค่เห็นอยู่ใต้สะพานหรือตายเราไม่รู้
ได้ยิงปะวัยรุ่น คิง คิงได้ยิงมันไหม
ไม่พี่ไม่
มันอยู่แถวนี้ใช่ปะ
ใช่พี่
ไปไหนวะ แม่งใช้แท่นดีดเข้าวงหรือเปล่าวะ
อยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มปั๊มปั๊ม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
รอให้หน่อยดิ
รออยู่รออยู่ยืนรออยู่
พุทนี่ไง มีงานคุณภาพครับกล่อง ของเกม29 20 เจ๋ง สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการใช้ skill เหมือนนักแข่งนะครับทุกคนก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ